สวัสดีครับทุกท่านเนาะ
ขอให้โชคให้มัน
ตั้งเวลาต้อง เดินทางกลับแล้วนะฮะ
เวลาเรามาน้อยเนาะ
อ่า
เวลาเรามาหน่อยเอาไป นี่ละได้แจกสามหมู่บ้านก็ถือว่าโอเคละ
เอา
เออขยับมานี่ก็ได้
หวานเจี๊ยบ ต้องกลับแล้วนะทุกท่าน
มาแล้ว
เด้อเลยเด้อพระอาจารย์นะก็ลาท่านแล้วเนาะแล้วก็ลาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราก็ จะเดินทางกลับแล้วนะทุกท่าน
เวลาแม่เป็นอีกเทื่อนึงพี่น้อง
ว่าจะว่าแต่วันพอ ที่นี่จริงๆก็
ใส่คำนะคำได้เนาะถึงโน่นเนาะ
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเราออกเนี่ยเวลาประมาณสักสองโมงสามโมง แต่มันเหมือนมันมืดนะมันค่ำเร็ว ให้ดูพระภูเขาบังพระอาทิตย์บ่ นะครับดู ก่อนที่เราจะเดินทางกลับผมก็ต้องไปร่ำลา คุณแม่ทุกครั้งนะทุกท่านนะครับไปลามาไหว้เนาะตามขนบธรรมเนียม อึ๊บเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บริเวณบ้านของคุณแม่เนาะ ถึงบ้านคุณแม่แล้วนะ อึ๊บ เมื่ออะไรนะแม่ เมื่อเมื่อเมื่อ
ไม่ให้อันแม่ปัดบอล
ต่อบ่เป็นหยังแม่มีหยังล่ะ
ปันเดียวอ้อมบอล
บอลบ่อ๋อกันเก้าถือให้เลย โดย แม่เพิ่นทุกครั้ง โอ้นี่บอล เลยเลย บอลต้นบอล
บอลเนาะมา สู่แกง
ครับครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับแม่เมื่อเด้อเมื่อเด้อเลยเลย เลยเลย ไป ไปเมื่อเลยครับมานี่ <laughs> เอออ่ะ แม่เราก็นั่งดูแล
สีเก่า
สีขาวเนาะไป ก้าวเบิ้งกับของขาบของฝากไหม นึก กาแฟบ่ โอ้สาวเวียดเฮา สบายดี คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่ ไม่มี คาเฟ่ดาว บ่มีเหรอ บ่มี โอเค
ซื้อของบ่
อืม
โอ้ซื้อของ
ว่าสิเอากาแฟ
เออเสียกาแฟ
บ่มี
กาแฟ นี่ยังเราเป็นของฝากครับตอนนี้ เบียร์ของบ่
โอ้โห
เบียร์เหล้าบ่
จัดเลยบ่เจ้า
เบียร์เหล้าจะกระป๋องไปฝาก
เอาน้ำน้ำ ตอนนี้ก็ไม่มีเอ่อ ของฝากว่าจะเอากาแฟกลับไปเนาะ กินน้ำส้มน้ำแดงก่อน
เราเหล้า
สติง ถ้าได้นี่ สิบพัน ห้าสิบ
นี่เป็นเจ้าของร้านเป็นเวียดนามเนาะ
ใจครับใจ
ไป
โอเคไปบายบาย
ครับ
เดี๋ยวมาอุดหนุนอีก
มันห้อนหรือว่าอย่างที่ใส่อันหมวกในห่ม
ฮะ หมวกเอกลักษณ์เขา
บอกโอ้อีก
เออเอกลักษณ์บ้านเขา
อ๋อบ้านเขาใส่แมงด้วนแบบนี้เนาะ
อ่า
เอาไป
ไป
เดินทางเข้ากันเลย
หลังจากอันนี้คือร้านค้าที่อยู่ตรงหน้าร้านบ้านแม่ด้วงนะฮะทุกท่านเพราะว่าเราก็ แวะใช้บริการประจำ ไป โอเคนะทุกท่านตอนนี้ก็เดินทางออกมาจาก นะครับบ้านของคุณแม่แล้วนะก็
ตอนนี้เราออกมาจากเวียงแล้ว
จะกลับบ้าน นะ ก็จะ มุ่งหน้าสู่ ประเทศไทยนะครับบ้านของพวกเรานะครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะ ขอฝากคลิปไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับถ้ามีอะไร แวะเวียนมาถ่ายก็ข้างทางถ้ามีอะไรเด็ดๆเราก็จะแวะมาถ่ายอีกทีนะทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นคลิปนะการเดินทาง ขอบคุณที่รับชมนะครับ เห็นภูเขาแล้วยังจะคิดถึงภูเขา สวัสดีครับ